ครับผม ต้นนี้เป็นต้นที่มีลักษณะเป็นโรคใบหยิกนะครับ มีโรคใบหยิก เดี๋ยวผมมาเบิ่งคือกันว่ามันที่เป็นโรคใบหยิก จะลงหัวบ่นะครับ มาเบิ่งไปนำกันครับ หลายคนอาจจะสงสัย ผมก็สงสัยคือกันนะครับ มันจะเป็นหัวบ่นะครับ แต่เพิ่นว่าเป็นหัวคือกัน แต่ว่าอัตราการเป็นหัวนี่มันจะค่อนข้างน้อยกว่าต้นที่บ่เป็นโรคเพิ่นว่านะครับ เอาก็เช็คเบิ่งครับพี่น้อง บ่เสียหายครับ <laughs> ตัวนี้มีแต่ฮากครับ หัวบ่ทันพ้อ บ่ทันเจอหัวอยู่ เห็นหัวหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ หัวหนึ่ง แต่ก็เป็นอยู่ครับ เป็นอยู่ นี่ครับ เป็นหัวแล้วนะครับ ลงหัวแล้ว ก็ลงหัวคือกันครับ บ่แม่นบ่ลงเนาะ ตัวที่เป็นโรคก็ได้ แต่จะให้ดีก็อย่าให้มันเป็นโรคนะครับ เป็นหัวคือกันครับ บ่แม่นบ่เป็น เป็นคือกันนะครับ <coughs> ถมไว้ครับ ถมคืน